สวัสดีครับเอ่อคำถามที่น่าจะคาใจหลาย ๆ คนนะครับว่าทำไมบางคนถึงรวยมาก ทั้งที่บางทีก็ดูเหมือนไม่ได้เก่งกว่า หรืออาจจะไม่ได้ขยันกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำ
อืม ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก วันนี้เราจะมาลองคุยหาคำตอบกันนะคะ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย
ครับ ทั้งงานวิจัยเรื่องสมองกับรายได้ เรื่องโชค แล้วก็เอ่อสภาพความเหลื่อมล้ำในบ้านเรา ลองมาดูกันครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จทางเศรษฐกิจมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ ก็เริ่มจากการทลายความเชื่อเดิม ๆ ก่อนเลยที่ว่าคนเก่งต้องรวยนะคะ มันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากจากสวีเดน เขาศึกษาผู้ชายเยอะมากนะคะ เกือบ หกหมื่น คน
โอ้ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็พบว่ากลุ่มที่รายได้สูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์แรกสุดเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่กลุ่มที่คะแนนสอบ ไอ คิว สูงที่สุดเสมอไปนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอครับ แปลว่า ไอ คิว สูงๆ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเหรอครับ แล้วมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ
คืออาจจะมีหลายเหตุผลนะคะ บางทีคนที่ฉลาดมากๆ อาจจะเอ่อขาดทักษะทางสังคมบางอย่างหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ค่อยชอบความเสี่ยงเท่ากับคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆ เช่น ความขยัน มีวินัย หรือว่าการเปิดรับอะไรใหม่ๆ พวกเนี้ยอาจจะสำคัญกว่า ไอ คิว ที่ติดตัวมาแต่เกิดด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องฉลาดอย่างเดียวแล้ว แต่เหมือนจะมีอีกงานวิจัยหนึ่งที่ใช้คอมพิวเตอร์จำลองสถานการณ์ อันนี้ผลลัพธ์ยิ่งแบบว่าน่าทึ่งไปอีก เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ งานของอเลสซานโดร พลูคิโนอันนี้ก็น่าสนใจมาก คือเขาจำลองสังคมขึ้นมาเลยค่ะ มีคนเก่งระดับต่างๆกันไป แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าเหตุการณ์โชคดีกับเหตุการณ์โชคร้ายเข้าไปแบบสุ่มๆ
ครับ ครับ
ผลที่ออกมาคือคนที่รวยที่สุดในโมเดลจำลองเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่กลายเป็นคนที่เอ่อโชคดีที่สุด คือเจอจังหวะดีๆ บ่อยกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่าในโมเดลเนี่ย โชคมันมันชนะความสามารถได้เลยเหรอครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าโชคอาจจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการกระจายความมั่งคั่ง ซึ่งการกระจายความมั่งคั่งเนี่ย มันมักจะเป็นแบบ power law คือคนส่วนน้อยมาก ๆ ถือครองความมั่งคั่งส่วนใหญ่ไปเลย
อ๋อ ไม่เหมือนความสามารถทั่วไปที่เป็นแบบโค้งและขังคว่ำ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนการกระจายความสามารถ หรือส่วนสูงที่เป็น normal distribution ที่คนส่วนใหญ่อยู่กลางๆ โมเดลนี้บอกว่าโชคนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้เกิดการกระจายแบบสุดขั้วแบบ power law ได้
อืม เรื่องโชคนี่น่าคิดจริง ๆ ครับ แล้วพอเรากลับมามองที่สังคมไทยล่ะครับ ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยเอ หรือ พี ไอ อี อาร์ เนี่ย เหมือนจะยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า ปัจจัยเชิงโครงสร้างหรือโอกาสที่มันไม่เท่ากันเนี่ย มันส่งผลเยอะมาก
ถูกต้องเลยค่ะ ความเหลื่อมล้ำทางโอกาสนี่แหละค่ะคือรากฐานสำคัญเลย ในไทยเราเห็นได้ชัดในหลายมิติมากๆค่ะ เริ่มจากเรื่องโอกาสทางการศึกษา คือถึงแม้ว่าคนจะเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นนะคะ แต่คุณภาพเนี่ยยังต่างกันเยอะมาก โรงเรียนดีๆ ก็กระจุกตัว คะแนนสอบอย่าง โอเน็ต ก็ต่างกันชัดเจนตามพื้นที่ แล้วก็ยังมีเด็กด้อยโอกาสอีกเยอะมาก ประมาณ สี่จุดสาม ล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงการศึกษาที่มีคุณภาพจริง
อืม เยอะเหมือนกันนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องโอกาสทางธุรกิจอีก โครงสร้างธุรกิจในไทยเราเนี่ยกระจุกตัวสูงมากๆ บริษัทใหญ่ ๆ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แรกนะคะ แต่กวาดรายได้ไปตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ในขณะที่ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจเล็ก ๆ เนี่ยต้องเจอกับต้นทุนที่สูงกว่า การเข้าถึงเงินทุนก็ยากกว่ามาก
แล้วเรื่องการถือครองทรัพย์สินล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ๆ อันนี้ก็กระจุกตัวแบบสุด ๆ เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น กลุ่มคนรวยสุด สิบเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ย ถือครองที่ดินที่มีโฉนดไปกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ครองเงินฝากในธนาคารรวมกันถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของทั้งระบบเลยนะคะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าไปดูในตลาดหุ้นนะคะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่แค่ ห้าร้อย คนแรก ก็ถือครองความมั่งคั่งในบริษัทต่างๆ รวมกันถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห ตัวเลขพวกนี้มันมันชัดมากเลยนะครับว่าจุดสตาร์ทของแต่ละคนมันต่างกันจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วความเหลื่อมล้ำทางโอกาสในเรื่องต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ย มันก็ส่งผลต่อๆกันไป กลายเป็นความเหลื่อมล้ำทางรายได้ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ เป็นความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่ง ที่เราเห็นว่ากลุ่มบนสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือครองความมั่งคั่งเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ มันเลยกลายเป็นการส่งต่อความได้เปรียบเสียเปรียบกันไปจากรุ่นสู่รุ่นทำให้คนหลุดจากวงจรเดิมๆได้ยากมาก
สรุปแล้วเนี่ยการจะตอบคำถามแรกของเราว่าทำไมบางคนถึงรวยมาก มันมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ คือแม้ว่าความฉลาด ความขยัน มันก็มีส่วนแหละครับ แต่ข้อมูลที่เราคุยกันวันเนี้ยทั้งจากต่างประเทศทั้งในไทยเราเอง มันชี้ว่าโชคเนี่ยมีบทบาทมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย และที่สำคัญมากๆ อาจจะมากกว่าโชคด้วยซ้ำก็คือโครงสร้างโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกัน ตั้งแต่การศึกษา การทำธุรกิจ การเข้าถึงสินทรัพย์ พวกนี้ดูจะเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่กำหนดความสำเร็จทางเศรษฐกิจในสังคมไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อโชคและโครงสร้างโอกาสที่ไม่เท่ากันมันมีบทบาทมากขนาดนี้ แล้วนิยามของคำว่าความยุติธรรมในเรื่องความสำเร็จทางเศรษฐกิจจริง ๆ มันควรจะเป็นยังไง บางทีการที่เราหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมมากขึ้น อาจจะเป็นการลงทุนที่สำคัญกว่าสำหรับสังคมโดยรวม มากกว่าการที่เราจะไปเน้นที่คุณสมบัติส่วนบุคคลอย่างเดียวหรือเปล่าคะ